Buy Gamesteam เรียกผมในเคียวเฮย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 ซอยและเกียวกุ้งไอเยชิชาเฮยแล้วก็มาอยู่กับรายการ Haruhi-hi Gamer อีกครั้งนะฮะวันนี้เราก็อยู่กับเกม Outlast Whistleblower นะ part ที่ 4 กันแล้วนะ ก็มาต่อเลยดีกว่าหลังจากที่เรามาถึงจุดๆนี้กันแล้วนะครับโอ้โหก็เราเข้าประตูนี้มา แล้วเสร็จแล้วมันก็มี2ทางให้เราไปทางนี้แป๊บหนึ่งไปดูก่อนว่ามีอะไรนำมาสยองขนตูนลุกกันต่อเลยดีกว่านะครับโอ้โหเฮ้ยแบตเตอรี่ครับพร้อมกับชายคนหนึ่งเนี่ย เก็บครับเช้าวันหนึ่งมีกูพบศพ ตำรวจนอนตายไม่ใช่นี่หว่าแม่งยามไอ้สัส <laughs> โอ้โหวิ่งซะเสียงดังเลยวิ่งสู้ฟัดเฮ้อสู้ฟัดโอ้กระโดดอุ้ม กระโดดเตะกำแพง เฮ้ย วอไรเดอร์วอไรเดอร์นี่หว่าโอ้ยวอไรเดอร์วอไรเดอร์หมาเหี้ยเลยตอนนี้เปิดมาถึงก็เปิดกูเลยมึงจะเปิดอะไรกู เสียงอะไรครับ เสียงอะไรครับ ไม่มีอะไรไหมครับ เฮ้ยเหี้ยกูเดินติดอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะล้อ แม่งกูโดนล้อเลยมาถึงกูโดนล้อเลย แม่งเอ้ยพวกขี้แกงเอ้ยสัตว์ ชอบล้อจังเลยนะ ตรงนี้มีอะไร โอ้แสงไฟมันแยงเข้าไปในดวงตาส่องนานๆตาคงจะบอดนะ เขาเรียกว่าหลอดซีนอนโอ้อุ้ย ว้าว ทำไม แม่น้ำนี้สกปรกเลย คือใครกระโดดลงมา ใครกระโดดลงมาไอ้สัตว์ ใครจะมาว่ายน้ำกับกูฮะ ฮะ มีใครอยากว่ายน้ำหรือเปล่า อยากมาระบำระบำชาวเกาะไพเราะสนอสอใจสายน้ำหลั่งไหลสายน้ำหลั่งไหลกระทบหาดทรายดังคืนคืน และคือกูต้องขึ้นทางไหนอะ ไอ้เชี่ย แล้วกูลงมากูต้องขึ้นทางไหนเนี่ย โอ้โห น้ำแม่งเต็มไปด้วยขยะ ทางนี้เหรอ เฮ้ยนี่ไงโอ้โหบันไดโอ้โหเหี้ยแล้วใครกระโดดลงมาในน้ำเหมือนกูเนี่ย แม่งกูยังไม่เห็นตัวเลยอย่าให้กูเจอนะกูจะเล่นแม่งให้หนัก เสือกกันดีนัก ปากไม่สิ้นกินน้ำนมโอ้ยประตู แล้วเข้าทางไหนแล้วมึง อ้าว นี่เปล่านี่ก็เข้าไม่ได้ เข้าทางไหนเฮ้ยนี่ไงมีที่รอด กูรอดแล้วล่ะเธอมีเฮ้ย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 อะไรอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะพี่ คือเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นครับ พี่อธิบายให้ผมฟังหน่อยเลยที่นี่ที่ไหนอ่ะเกิดอะไรขึ้นครับที่นี่มันมีอะไรเกิดขึ้นมีผี มีอะไรหรือเปล่านะผมก็ไม่กล้าพูดนะเดี๋ยวพูดผิดพงผีเนี่ยเรื่องนี้ผมพูดยิ่งพูดไม่ค่อยถนัดเลยนะผมพูดไปนี่เดี๋ยวติดเปลี่ยนเป็นหอหีบทันทีนะฮะผมผีเนี่ยโดดครับ ไปแล้วครับโอ้โหวิ่งสู้ฟาดครับรีบขึ้นนะครับขึ้นบันไดไปครับ บันไดเลื่อน บันไดไม่เลื่อนแล้วครับตัวกูกำลังเลื่อนไปครับกูโกย4 คูณ 100ก่อนครับบันไดแดงครับขึ้นไปครับโอ้โหอย่างรวดเร็วครับ จังหวะนี้ครับน้องทำเวลาครับเอ้ยแล้วมึงจะลงทำไมครับมึงจะลงทำไมครับ มึงจะลงหาพี่เหรอครับ โอ้ไปทางไหนต่อทางนี้ใช่ไหม ไปครับโกยโกยแล้วล่ะ ต้องโกยละทางออก โอ้โหบรรยากาศนี่ยิ่งกว่า Silent Hill เลย หมอกควันนี่หนาแน่น หนาแน่นมากโอ้โหสวยว่า เยสเนี่ยเหรอ Mount Massive Asylum โอ้โห แล้วให้มึงให้กูกระโดดไปเนี่ยนะ ได้ มึงดูเท้ากูก่อน กูไม่ได้ใส่รองเท้าเลย นี่รองเท้าล่องหนยี่ห้อ ผ้าคลุมล่องหนเลยโอ้ใจเย็นใจเย็นอย่าหักอย่าหักได้โปรดได้โปรด คือกูขอ เย็ดโด ตกลงมาอย่างนี้ ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต ไม่ตายด้วย โหอึดทนจริงๆต้องขอบอกเลยว่าเกม Outlast เนี่ยแม่งเป็นเกมผีที่วิ่งสู้ฟัดจริงๆนะโหมีโดดนั่นโดดนี่วิ่งนู่นวิ่งนี่โอ้โห แล้วกูมาอยู่ที่ไหนกันเอ่ยเฮ้ยกระป๋องเป๊ปซี่โอ้มีเป๊ปซี่กินโคลามีโคลาจะกินสไปซ์กินอะไรกันนะไอ้เหี้ยโอ้กระป๋องเป๊ปซี่หรือกระป๋องเอสเนี่ยอยากกินจังเลยอ่ะ ขอกินนิดนึงเสียงใครพูดอยู่เนี่ย มึงพูดอะไรอ่ะกูแทบไม่ได้ยินเสียงของมึงเลยนะ แล้วกูควรไปไง เฮ้ยนี่ไงทางเข้าโอ้โหรอดได้ ใครบ่นไรวะ ฮะ กูตลกกับมึงปะฮะ แล้วไปไงวะ มึงอธิบายมาดิ อ๋อทางนี้โอ้โหไอ้เหี้ยกูหาตั้งนานหาจนแบตหมด เปลืองเหลือเกินกูจะอยู่รอดถึงชาติภพไหน กูจะพบกับใครหรือเปล่าเฮ้ยประตูวู้ เสียงใครอะ If we had resistor รอลอดช่องลอดช่อง โอ้อะไรเนี่ย หน้าต่างนี่นะ แล้วมีใครบ่นอะไรด้วยนะ นายรู้อะไรดีๆก็บอกฉันบ้างนะ อยู่เฮ้ยเสียงมันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ คือมันอยู่ใกล้ใช่ไหม กูย่อไว้ก่อน กูย่อไว้ก่อนนะกูขึ้นก็ได้ไม่กลัวครับ มาก็มาเหอะ มาเหอะครับเคยกลัวที่ไหนระดับนี้แล้ว ผ่านมานักต่อนักกี่เกมต่อกี่เกม คิดว่ากูกลัวไหมกลัว <laughs> กูพูดไปงั้น อะไรอะไรอะ
The ground.
มาไง มาไง นายพูดกับฉันเหรอ คือเหี้ยอะไร เสียงอะไรใครมาวิ่งเล่นอะไรแถวนี้ นายมาวิ่งเอ๊ะอะไรเฮ้ยแบตเตอรี่เว้ย เฮ้ยไม่ได้ครับต้องกลับไปเก็บครับมันคือชีวิตครับ และนั่นคือชีวิต ตึงตึงตึงอ้าวเดินกลับไปทางไหน เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน เอ้าไอ้เหี้ยละเอ้า ไม่ได้เหรอ เข้าทำไมเข้าไปไม่ได้วะโอ้ช่างแม่งแบบนี้ก็ได้ มีให้อีกปะ เฮ้ยทำไมมีเสียงอย่างนี้เกิดขึ้นโอ้ โหใครมาผูกคอตาย ใครสั่งใครสอนให้มึงผูกคอตาย Back inside right the head โอ้โหไอ้เหี้ยขนลุกเลยค่ะ ขนลุกเลยค่ะเฮ้ยทำไมหน้าเหมือนไอ้หานั่นเลย ไอ้คนที่แม่งไอ้นี่อ่ะที่มันฟาดเรารัดคอเราอ่ะก่อนรัดฟ้าเหวี่ยงเรา เฮ้ยนี่รอดไปได้ ฉันจะรอดโอ้โห โอ้โหโอ้ยเงียบไว้เงียบไว้ มันจะจับเรามันจะจับเรามันจะดับเรื่องของมันมึงแหละจะจับกูไอ้สัตว์ อ่ะแล้วมึงยืนคุยกับใครวะไม่เข้าใจเลย มึงยืนคุยกับใคร ทางนี้ไปได้ ไม่มีแบตให้กูเลยใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใครอ่ะ ใครอ่ะ กูต้องกระตือรือร้นในการหนีมึงใช่ไหม ใช่หรือปะ ใช่ปะใช่ปะ ดันดันดัน กูต้องหนีมึงกูต้องกระตือรือร้นนิดนึงกูต้องตกใจด้วยต้องแซงทำเป็นตกใจนะครับ กูแซงทำเป็นตกใจจริงๆไม่เคยกลัว ผ่านศึกมาเยอะ ใครบ่นเฮียอะไรกันเนี่ย มึงก็ขยันบ่นจังเลยฮะ ขยันจังขยันจังประตูนี้เปิดได้ไหมโอ้โหไม่ได้กูไม่น่ามาเปิดมึงเลย รู้สึกเสียเวลา นี่ได้ไม่ได้อีก ไม่ได้นี่มีรู นกมีหูหนูมีปีก ไปเลย กูจะวิ่งให้เสียงดังที่สุดในโลก จะให้มึงได้ยินกู เฮ้ยนี่ขึ้นได้เปล่า นั่นไงครับปีนได้ และลงมามึงอยู่ไหนกูควรไปทางไหนกูควรไปทางไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้หมาผิดทางแล้วกู โอ้ยกูไม่ได้มาทางนี้เลยโอ้ยนี่มีการปีนได้กูก็ปีนดิครับแล้วจะอยู่ให้โง่หรอฮะกูไม่อยู่ให้โง่หรอกโอ้ยแล้วทางนี้ก็ไปได้กูก็ไปดิครับใครจะมาอยู่ให้โง่ล่ะโอ้ยกูไม่โง่กูไม่โง่มึงเห็นตัวงองูตรงชื่อกูไหมเวลอนพาร์กอะไม่มีงองูไม่มีงองูกูบอกแล้วว่าไม่มีงูโอ้โห โอ้โหกูลงกูลงกูลงเลย กูไม่ขึ้นนะกูลงกูลง เฮ้ยเสียงเฮียอะไร แล้วนี่อะไรที่เย็บผ้าจากเย็บผ้า จากว่าจะเย็บผ้าเย็บผ้าพูดให้ถูก อย่าพูดผิดเด็ดขาดตอนนี้จังหวะนี้คือไม่หาเฮียอะไรทั้งนั้นกูจะเดินไปให้สุดเลยทางไหนไปได้กูไปหมดนะ ฮะ คือเห็นเหมือนผมอะครับ โอ้โหนมเหรอนั่นน่ะ ติดเลนเลยเอ็มเล็กเอ็มเล็กใช้ได้อยู่ เอ็มเล็ก ฮะมันเป็นร่างกายของผู้ชายเหรอแม่อันนั้นน่ะ มันนมไหมเหรอ อ๋อ อ๋อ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  ไปแป๊บนึงยังอ่านไม่จบ What the hell มึงแค่นี้เองเหรอ แป๊บนึงขอไปสังเกตการ โอ้แหลมเลยเหรอโอ้ โอ้มีนมด้วย อ๋อไอ้เหี้ย คือเหมือนมึงมายัดอะไรให้นมมันนูนใช่ไหมแต่มันร่างกายเป็นของผู้ชายแล้วมึงก็เยิบตูดเขาเนี่ยนะเอาหัวปักตูดโอ้โอ้ปัก แม่เจ้า นี่มันการตัดต่อพันธุกรรม โอ้โห มึงไปเป็นไอ้นี่เหอะศัลยกรรมเหอะไอสัตว์ มึงไปเป็นหมอศัลยกรรมเถอะนะ ไปเป็นเลยไม่มีใครว่า โอ้โหแม่ง เสียงเฮียอะไร แล้วเมื่อกี้มึงเยิบกับใครฮะ มึงเยิบใช่ไหม โอ้ย เหมือนโดนทารุณกรรมโรคจิตวิปริตวิตฐานเห็นไตบ้ากามหืนกามรามก ลามกจริงๆรามกจกกระเปด เป็ดอะไรตัวใหญ่ที่สุดเป็ดวัดสุทัศน์ <laughs> อะไรนั่นมันเป็ด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮียอะไร ยิ้มทำไม โอ้ย ยิ้มทำไมเป็นโจ๊กเกอร์ฮะ เป็นโจ๊กเกอร์หน้าเหมือนโจ๊กเกอร์เลยเฮ้ยไอคนเมื่อกี้ที่เราเจอปะวะ แล้วคืออะไรคือยังไงคืออันระ คือมึงจะมาหากูใช่ไหมอ่ะ
We've met before, haven't we? I know I've seen your
กูแอบก่อนละกัน
It may be just before I woke up. Though it seems like a dream now, anyway.
มึงตามหาตัวกูอยู่ใช่ไหม
Let me feel you up.
มึงอยู่ไหนอะ เฮ้ยนั่นมึงมาแล้วมึงมาแล้วกูอยากอยู่คนเดียวปล่อยให้กูอยู่คนเดียวเหอะ
I could feel that emptiness inside.
ไม่ต้องตามหากู เฮ้ย อยู่ไหนอะ มึงอยู่ไหน โอ้ยกูเครียดเนี่ยกูเครียดเลยขนลุกเลยค่ะ โอ้ยมึงมาแล้วร่างใหญ่ๆหำน้อยๆมึงไปเลยนะ คนนี้กูไม่กล้าบวกเลยคนนี้กูกลัวจริง โอ้ยมึงอย่ามาอัดตูดกูเลยนะ กูรู้ว่ามึงเป็นเกย์ มึงเย็ดศพใช่ไหมเซ็กกับศพเนี่ยพระเอก เนี่ยแหละพระเอกไอสัตว์กูเริ่มไม่ไหวแล้ว กูเริ่มไม่ไหวที่จะอัดตูดมึงแล้ว <laughs> มึงอย่ามาอัดตูดกู กูควรไปตอนไหน มึงไปซะไปซะนะ ไปซะนะ อย่ากลับมาอีกนะ มึงไปเลย มึงไปเลยสัตว์ กูแอบอยู่ Assassin's Creed เสียงยังไม่หมดแสดงว่าไม่ได้ไป แสดงว่ามึงจะกลับมาหรือเปล่า อยากกลับมาให้กูเห็นหน้า คือถือว่าได้โปรด ได้โปรด ได้โปรดนะ ถือว่ากูขอไง แบตกูเหลือนิดเดียว เฮ้ยกูแล้วกูจะเปิดทำไมวะ มันไม่มืดนะ ถือว่ากูขอไง นะ ได้โปรด กูเสียวจริงนะเนี่ย ไอ้สัตว์ เปิดเปิดปิดปิดอยู่อย่างนี้ โอ้ยอยู่ตรงหน้ากูเลยครับพี่ ไอ้ควายเอ้ยไม่เห็นกูไอ้ควายเอ้ย ไอ้สัตว์แล้วแม่งมาอยู่ตรงหน้ากูไอ้สัตว์คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วแม่งมาอยู่ตรงหน้ากูไงไอ้สัตว์ แทบร้องไห้แทบ crying โอ้โหไอ้เหี้ยเฮ้ยแบตเตอรี่เอ้ย รอชีวิตกูเติมแบตแป๊บ มึงอย่าเพิ่งเข้ามานะ เฮ้ยเหี้ย เฮ้ยชุดเจ้าสาว ชุดเจ้าสาวให้ใครอ่ะ ให้กูหรือเปล่า เฮ้ยมึงเป็นเกย์ใช่ไหม ใช่ปะล่ะใช่ปะล่ะกูรู้มึงเป็นเกย์กูปิดก่อนก็ได้ โอ้ยแล้วปิดไม่ดังปิดไม่ดังเท่าไหร่ก็ไม่ดังเท่าไหร่โอ้โห โอ้โหแล้วแม่งพูด อ๋อมึงมันบอกว่ากูเหมือน Little Girl กูไม่ใช่ Little Girl ของมึงนะแต่กูขอดันตรงนี้ก่อนแล้วตอนดันมึงห้ามมานะกูสั่งแล้วนะถือว่ากูสั่งแล้วนะกูกด11 12 1150สั่ง KFC แล้วนะ มึงไม่ต้องนะอย่าให้กูเจอนะ กูจะวิ่งเลยนะ โอ้โหและนี่ห้องเครื่องเหี้ยอะไรเนี่ยคันตาชิบหายแต่กูเกาไม่ได้ แม่งเอ้ย ลำบากลำบนลำเค็ญเหลือเกิน อย่าอัดตูดกูเลย อย่ามาอัดตูดกูเลย ก้มกูก้มก่อนกูก้มก่อนกลัวมึงเห็น ไอสัตว์เอ้ย ไอสัตว์กูไม่เปิดประตูนี้เดี๋ยวเจอมึง กูบอกเลยนะ นี่กูพูดเลย จากใจจริง จากใจจริงเลยมึงโผล่มานี่กูชิปให้ไว ชิปหายไม่ได้ เฮ้ยเฮ้ยเหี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 ้ยดันประตูได้ ดันไป ดันไปอย่ามา คือเหี้ยอะไรเฮ้ยมันมาแล้ว ดันให้เสร็จดิ
I want you.
ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ตรงหน้ากูเลยเย้ยไปทางไหนอ่ะเย้ยเย้ย เฮ้ยไปไม่ได้ไอสัตว์เอ้ยทางนี้ดีทางนี้ดีกูโดดแล้ว ลงขึ้นลงขึ้นโอ้ยโอ้ยบันไดโอ้บ้า โอ้เจ็บขากูอุ้ยไอ้เหี้ยขาหักโอ้พระเจ้าพระเจ้าช่วยโอ้โอ้ยผมมีปัญหาว่ากูโอเคไหมมึงถามทำไมโอ้โหกูกลัวเรือนร่างกูเสียหรือไงอีเก
Do something
ไอ้เก๋ไอ้เก๋มึงลงมาดิมึงลงมาดิแน่จริงดิ ไอ้สัตว์
Rather die than be with me.
ไอ้เหี้ยเก๋โอ้ขนตูนลุกเลยค่ะแหม โอ้โห ขนลุกสัสๆจะมาเย็ดตูดกูเนี่ยแหม อย่ามาเอาตูดกูเลยเอ้ยแล้วมึงโอ้โห มึงเรียกให้ลิฟต์ขึ้นเหรอมึงช่วยกูหรือว่ามึงจะต้องการกู โอ้และเจ็บขาเดินช้า วิ่งไม่ได้ วิ่งไม่ได้โอ้วิ่งก็ช้าโอ้โห ไอ้เหี้ยกูขอให้จบจบไปเถอะนะอย่าเป็นเวรเป็นกรรมต่อกันเลยนะ โอ้โหย โอ้โหยมึงเขียนอะไรกูก็ไม่รู้แล้วแหละ อย่าเพิ่งมาตอนนี้ขาเจ็บอยู่นะคะ นะคะ นะคะพี่ขา
Can these idiots and lunatics see it?
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยแล้วแม่งมากูไปต่อไม่ได้
Anyone dies.
ต้องทำไงเฮ้ยมีตู้แอบ โอ้ยเหี้ยต้องแอบแล้วอย่าเจอนะกูรู้มึงเป็นควายโอ้โห
Of darling,
โอ้โห โอ้โห
you make yourself a gift,
โอ้ ยมึงเจออีกที่อย่างนี้ไม่ควายโอ้โห
a delicacy. Unwrap, unwrap.
ขนไหมลุกเลยค่ะโอ้ยตาแดงๆงี้โอ้โหอย่ามาเอาตูดกูเล
Here we go.
ยได้โปรดอย่ามาเอาตูดกูเลย มึงแงะตู้เลยเหรอหรือมึงแบกตู้โอ้โหอะดรีนาลีนมึงหลั่งไหลตัวมึงก็สูงใหญ่มึงไปเล่น
I've been vulgar,
ABA เถอะ
and I want to say I'm sorry.
นะเป็นนักบาสเถอะนะ
I just...
โอ้แล้วมึงยกกูไปไหน
You know how a man gets when he wants to work.
เฮ้ย มึงไม่ต้องขอโทษ
But after the ceremony,
มึงดราม่า เฮียอะไร
made an honest of you,
มึงพร่ำเพ้อชีวิตหรือเปล่า
and be a different man.
ดราม่าชีวิตมึงไม่ ได้เย็ดผู้หญิงมากี่ปีแล้วมึงถึงต้องเอาผู้ชายมาเย็ดตูดเนี่ยกูไม่ต้องการอัดถั่วดำกูไม่อยากรวยทางลัดเข้าใจป้ามึงไม่ต้องมาขุดทองกับกูเลยโอ้โหหน้ามึงและหน้ามึงหน้ามึงอยู่ตรงนี้เลยโอ้โห
A legacy. Be the father I'll never
มึงต้องการ family มึงต้องการครอบครัวอยากมีครอบครัวหรอ
anything happen. Like
มึงออกไปเลยมึงไปหาผู้หญิงตีหรี่ก็ได้หรือชักว่าวก็ได้เหมือนไอ้ผีแฟบตัวนั้นน่ะโอ้โหมึงไม่ต้องเลยไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมกูเจออะไรหนักกว่า My Upsepture อีกเวรอนปาร์คนี่
I will wait here.
เจอทุกผีเลย
I know you must be just as eager as I am to consummate our love.
โอ้โหผีเกย์ ยังต้องเจอผีอันนี้หนักสุดเลยผีแต๋วแตกเลยมึงโอ้ย โอ้โหและเลือดอะไรเต็มโต๊ะ โอ้ยไอ้เหี้ยฉีดยาสลบโอ้โหมึงโจ๊กเกอร์แท้โอ้โหยาเขียวสารเขียวโจ๊กเกอร์ โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วกูก็หลับไปแล้วเราก็ผลอยหลับไป12 ชั่วโมงต่อมา โอ้ยเหี้ยเอ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ทำโดนโอ้โหโดนขรึงจับขรึงแล้วดึงขนโอ้จับขนแล้วดึงขึง จะมีอะไรเกิดขึ้น ทำเหี้ยอะไร โอ้ยที่รัก
I need you to try to bleed less.
ที่รักฉัน มาแล้วนะโอ้
I know
โห
sex often endures the same wounds with more suffering,
เฮ้ยมึงตัด อะไรอ่ะ อย่า
but you really
ตัดไข่เหรอ
make an effort.
อย่าอ้าวกระซวงตรงนั้นกูเจ็บแทน โอ้โหต้องขอบอก18บวกอย่างแรงนะโอ้ใครที่รับไม่ได้ต้องปิดเลย เสร็จแล้วเขย่าด้วย
No, I'm so sorry, darling.
ฉันขอโทษนะที่รัก
Love
ฉันรักเธอ
isn't for everybody.
รักทุกคน โอ้โหไอ้เหี้ยมึงพี่เบิร์ดเหรอฮะพี่เบิร์ดรักทุกคนเหรอ โอ้แล้วแม่งกระซวกตรงไข่อ่ะแล้วเราก็ผลอยหลับไปโอ้โหไอ้เหี้ย โรคจิตชิบหายเลย ไอ้เกย์เอ้ยเกย์ SM ไอ้สัตว์เอ้ยผีเกย์ SM
Hold still now, darling.
โอ้ตื่นมาแล้วใช่ไหม
All these unsightly hairs.
ดาริง
Oh,
อ้าว
silky smooth,
โอ้โหมีรูปขา
like a little girl again.
มึงเยิบ แล้วอุ้ย
Little more delicate bits.
คือมึงจะแทงให้เป็นรูเพื่อให้มึงใส่โอ้ยกรีดโอ้กรีดอกโอ้โห กูทรมานโอ้โหควยเฮ้ยเคียวกูห่วยเลยควยกูเหี่ยวแน่นอน โอ้ยกูอยากตัด
You've given up.
part นี้ไปจริงๆ
You're ugly. You've given up.
โอ้ยเฮ้ย
You're not even worth stringing up.
เฮ้ยนายยอมแพ้โอ้โหแล้วมึงโอ้ยไอ้เฮียแล้วมึงทำอย่างงี้โอ้ยเลื่อยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย กูหน้าแหกสองท่อนโอ้โหแม่งโหดสัตว์จริงๆเนี่ยโหดกว่าคริสอีกอะคริสคือมันฆ่าเลยอะแต่นี่แม่งทรมานโอ้โหแล้วก็ถึงตากูใช่ไหมกูโดนขึงอยู่ใช่ไหม แม่จ๋า โอ้ยแล้วมีไข่ และขนด้วยแก้ผ้าเปลือยกาย 18บวกกันเลยที
You have amazing bone structure, such soft skin.
เดียว part น
You're going to be beautiful.
ี้ และนั่นคือไอ้จอนของเราใช่ไหมทำไมเล็กนิดเดียวเนี่ย
A woman
ผมไม่เล็กนะครับ
has to suffer some things.
ไม่ถึงเล็ก นิดเดียวอ่ะก็ผมไม่เล็กไง
It's not pleasant, I know. But just try to
บอกแล้วไม่เล็กอ่ะ
endure.
คือมึงจะทำอะไรอย่าตัดควย
For my sake. For the sake
กูมีอันเดียวของกูงอกไม่ได้กูไม่ใช่จิ้งจก
It won't take long.
นะอย่าตัดไป อย่าตัดเลยได้โปรด
A few snips of the flesh here and
ได้โปรด
here.
กูรู้มึงต้องการครอบครัวแต่ว่ากูไม่อยากมีครอบครัวกับมึงเข้าใจป่ะกูมีลูกกูมีเมียกู
Cut away everything vulgar. A soft place to welcome my
มีผัว เอ้ยไม่ใช่กูมีลิซ่าอยู่
grow our family.
กูมีลิซ่าแล้วไม่ต้องการมึงกูไม่อยากมีชู้
The incision will hurt,
โอ้โหมึงไม่ต้องเอาน้ำแข็งมาถูหลังกูด้วยนะโอ้โหและ
and the concept.
เลื่อยมันจะเลื่อย
Birthing is never easy.
ไข่กูแล้ว ได้โปรดโอ้ยอย่า
I'll make it cut fast. Just close your eyes.
อย่า อย่าโอ้ยน้องชายกูอย่าทำอะไรน้องชายกูโอ้ยโอ้ยมันเลยมาโอ้ยใครมาช่วยอุ้ยเฮ้ยหลุดหลุดด้วยหลุดเลยควยกูไม่หลุดแล้วเย่แต่กูหลุดเอ้ยอ่านมาเลยเอามัน สัตว์หน้าแม่งไล่ตามดีขอบคุณที่มาช่วยนะไอคนที่มาเตือนเราหรือเปล่าโอ้โหโอ้โหหอบแดกกันเลยทีเดียวครับโอ้ยกล้องอยู่ตรงนี้โอ้โหขอบคุณมาก มีอะไรให้ถ่ายเก็บรายละเอียดต่อไป แล้วกูควรไปทางไหนทางนี้หรือเปล่าทางนี้ใช่ไหมโอ้โหแล้วขากระเพกกระเพกกูอยากหลุดไปจากช่วงนี้เหลือเกินกูไม่ไหวแล้วกู เฮ้ย เฮ้ยมึงตามหากูเหรอกูไม่ได้เด้ออ๋อ แล้วอยู่ตรงหน้ากูมาผิดทางอีกแล้วกูจะซวยซ้ำซวยซ้อนอะไรแล้วแบตก็ไม่มีแบตก็ไม่มีกูขอบอกเลยกูพูดเลยกูพูดเลยโอ้โหแล้วขากระเพกแล้วมีโน้ตกูอ่านโน้ตก่อน กูพัก โน้ตคือนี่อะไรตรงนี้ แล้วไปทางไหนโอ้ยปิดแล้วโอ้ยโอ้ยไม่พูดไม่จาโอ้โหทางไหนให้ไปทางไหนละไอ้สัตว์ บอกกู ทางนี้มีประตูโอ้ยเปิดไม่ได้ไอ้เฮียกูต้องโดนเย็ดตูดแน่นอนไอ้เฮียเอ้ยมึงอย่ามาขวางกู โอ้ แม่ กูตายเลยกูต้องเริ่มใหม่เลย เฮ้ยเฮียไม่น่าไปผิดทางเลย ไอ้สัตว์ อีกรอบก็ได้แม่งนานเหลือเกิน จนกูไม่กลัวอะไรเฮีย แต่แม่งกลัวตรงขากระเพกนี่แหละไอ้สัตว์ มัน แอบ โอ้ย อี โอ้ยแอบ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 ให้ไวแอบให้ไวถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่ง แอบเลยแอบเลยจุดนี้ จุดนี้แอบเลย น่ากลัวสัตว์หมาเลยเฮีย อย่ามาเห็นกูนะ กูไม่นิยมให้มึงเห็นนะ แล้วมันไปไหนวะ กูยืนแล้วกัน เผื่อมึงจะไม่เห็น นั่นไงมึงไม่เห็น โอ้ยแล้วเห็นได้ไง เห็นได้ไงคือมันเป็นจุดที่มึงต้องเห็นหรือเปล่าวะ ใช่ปะไอ้สัตว์โอ้ยวิ่งโอ้โหลุ้นชิบหายเลย ลุ้นสัตว์สัตว์ครับ ลุ้นสัตว์สัตว์ครับลุ้นสัตว์สัตว์มีรูปหัวใจตรงนี้ด้วยครับโอ้โหปิดประตูใส่หน้าเลยครับ ปิดประตูใส่หน้าเลยไอ้สัตว์ นี่ไงไอสัตว์แล้วต้องไปทางนี้แล้วแสงมันจ้าอ๋อนี่ไงนี่ไงในที่สุดกูก็เจอในที่สุดกูก็เจอโอ้กูออกทางนี้เสร็จแล้วไปทางไหนต่อ ไอ้เหี้ยโอ้ยนี่ออกทางหน้าต่างไง อ๋อเจ็บขาโอ้ โอ้ เย็ดโด โอ้ยไม่ต้องตามมานะ ไม่ต้องตามกูมานะโอ้โหเฮียโคตรเจ็บเลยเจ็บหนักเลยกูมีอารมณ์ความรู้สึกแทนขอเจ็บแทนกูลุ้นแทบตายเนี่ยไอ้เหี้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยกว่าจะผ่าน เหนื่อยที่สุดแล้ว part นี้หนีเกเนี่ยไอ้สัตว์ KSM พ่อมึงตัวเย็นเถอะฮะ พ่อมึง HP หมด นี่ไงแบตเตอรี่เก็บกดคลิก เก็บแล้วเติมแบตครับ เฮ้ยนี่มีอีกป่ะไม่มีแล้วป่ะ โอ้โหนี่ลิฟต์ที่เราขึ้นมา อันนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ ประหยัดหน่อย โอ้ยน่ากลัวสัตว์สัตว์ครับ จุดนี้ต้องใช้คีย์ โอ้โห ก็เอาเป็นว่าขอพักไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยว part หน้ามาต่อกันนะครับโคตรเหนื่อยโคตรลุ้นเลยนะฮะโอ้โห bye bye ครับผมแล้วเจอกันใหม่ครับอย่าลืม like subscribe แชร์นะถ้าชอบก็ติดตามซีรีส์นี้ด้วยใกล้จบแล้วละมั้งนะ bye bye ครับผมวู้